คิดถึงวันวานที่ผ่านผ่านเราไป คิดถึงวันที่ยายเคยอยู่กับเรา คิดถึงรอยยิ้ม ของยายเราก็หายเหงา ยายยังอยู่กับเราไม่เคยจากไกล
คำสั่งสอนคือสิ่งที่แทนตัวท่าน คำคำนั้นยังมั่นคงอยู่ในหัวใจ
เราจะเดินตามรอยเท้า ที่ยายก้าวไป ยายไปไหน เราจะไปอยู่ใกล้ยาย คิดถึงวันวานที่ผ่านผ่านเราไป วันที่ยายเคยอยู่กับเรา
สวัสดีค่ะพบกับรายการ อาร์ บี เค Behind the Scene นะคะดิฉันลูกแก้วค่ะวันนี้นะคะอาสาสมัครนะคะก็รับบุญกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ตั้งแต่ตอนเช้านะคะมีพิธีบูชาข้าวพระนะคะ ตอนบ่ายก็มีจุดเทียนใจนะคะ และไฮไลท์ของวันนี้ค่ะ ก็คือการตอกเสาเข็มอาคารคุณยายหนึ่งไม่มีสองนะคะ ตอนนี้อาสาสมัครก็กำลังเช็คเก้าอี้กันนะคะ นี่ค่ะขมักเขม้นกันมากเลยนะคะ อาจจะยังคิดภาพไม่ออกนะคะ ว่าอาสาสมัครรับบุญอะไรกันบ้างเดี๋ยวมาดูประเมินภาพกันเลยนะคะ
不思議なポッケで叶えて。
ฉันรู้ว่าเกิดมามีชีวิตคนเดียวเสียแค่ไหนก็แค่เพียงที่เดียวไม่ว่าจะเลี้ยวซ้ายและขวาหรือตรงไปจะทุกข์จะร้อนหัวเราะหรือสุขสมเกิดมาเป็นคนก็ต้องผจญและเผชิญเดินต่อไปไม่มีสิ่งไหนไม่ว่าทำอย่างไรจะดีกว่าการที่เราออกไปไปเจออะไรเพื่อจะสะสมประสบการณ์ที่หาไม่ได้ที่ไหนไม่เงินก็ซื้อไม่ไหวทางเดินข้างหน้าอาจเจอหนทางที่เราไม่เข้าใจ แต่ไม่ว่าเธอจะเลือกทางไหนฉันก็พร้อมจะไปกับเธอและพร้อมจะเป็นเพื่อนเธอ พร้อมจะเคียงข้างเธอทุกแห่งและไม่ว่ามันจะใกล้หรือไกลฉันพร้อมจะไปกับเธอขอให้เธอแน่ใจ ไม่ว่าเธอจะเจออะไรลำบากแค่ไหนจะเป็นยังไงขอให้เธอมั่นใจว่าไปไหนไปกันเราจะมีฉันตลอดไป ชีวิตก็เหมือนกับการผจญภัยของประสบการณ์ที่ต้องแสวงและต้องสหาโดยไม่มองข้ามถ้าเดินลำพังอาจพลั้งและผิดทางก็อยู่ที่เราว่าจะเลือกเดินแบบไหนทางเดินข้างหน้าอาจเจอหนทางที่เราไม่เข้าใจ แต่ไม่ว่าเธอจะเลือกทางไหนฉันก็พร้อมจะไปกับเธอและพร้อมจะเป็นเพื่อนเธอ พร้อมจะเคียงข้างเธอทุกแห่งและไม่ว่ามันจะใกล้หรือไกลฉันพร้อมจะไปกับเธอขอให้เธอแน่ใจ ไม่ว่าเธอจะเจออะไรลำบากแค่ไหนจะเป็นยังไงขอให้เธอมั่นใจว่าไปไหนไปกันเธอจะมีฉันตลอดไป ฉันจะไปกับเธอ และพร้อมจะเป็นเพื่อนเธอ พร้อมจะเคียงข้างเธอทุกแห่งและไม่ว่ามันจะใกล้หรือไกล ฉันพร้อมจะไปกับเธอขอให้เธอแน่ใจ ไม่ว่าเธอจะเจออะไรลำบากแค่ไหนจะเป็นยังไงขอให้เธอมั่นใจว่าฉันจะไปกับเธอ และพร้อมจะเป็นเพื่อนเธอ พร้อมจะเคียงข้างเธอทุกแห่งและไม่ว่ามันจะใกล้หรือไกล ฉันพร้อมจะไปกับเธอขอให้เธอแน่ใจ ไม่ว่าเธอจะเจออะไรลำบากแค่ไหนจะเป็นยังไงขอให้เธอมั่นใจว่าไปไหนไปกันแต่จะมีฉัน ไม่ว่าเธอจะเจออะไรลำบากแค่ไหนจะเป็นยังไงขอให้เธอมั่นใจว่าไปไหนไปกันเธอจะมีฉัน ตลอดไป ฉันจะไปกับเธอ และพร้อมจะเป็นเพื่อนเธอ พร้อมจะเคียงข้างเธอทุกแห่งและไม่ว่ามันจะใกล้หรือไกล ฉันพร้อมจะไปกับเธอขอให้เธอแน่ใจ ไม่ว่าเธอจะเจออะไรลำบากแค่ไหนจะเป็นยังไงขอให้เธอมั่นใจว่าฉันจะไปกับเธอ และพร้อมจะเป็นเพื่อนเธอ พร้อมจะเคียงข้างเธอทุกแห่งและไม่ว่ามันจะใกล้หรือไกล ฉันพร้อมจะไปกับเธอ ขอให้เธอแน่ใจ ไม่ว่าเธอจะเจออะไรลำบากแค่ไหนจะเป็นยังไงขอให้เธอมั่นใจว่าไปไหนไปกันแต่จะมีฉัน ตลอดไป พร้อมจะเคียงข้างเธอทุกแห่งและไม่ว่ามันจะใกล้หรือไกล ฉันพร้อมจะไปกับเธอ
ช่วงต่อไปนะคะ เรามาดูชมหน้าของผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จงานนี้กันเลยนะคะ คนแรกกันเลยนะคะ อย่างนู้นค่ะ สวัสดีค่ะอยู่คะนี่
ก็รับบุญเช็ดเก้าอี้ครับ วันนี้ก็มารับก่อเสาเข็มครับ
โอ้
วันนี้ครับ
อ๋อ นี่รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้แดดร้อนขนาดนี้เลย
ก็ รู้สึกก็ไม่ร้อนนะครับ ก็ปลื้มนะครับ ก็เราเชื่อหลวงพ่อเสมอเราปลื้ม ก็เราก็คิดถึงหลวงพ่อตลอดเวลา หลวงพ่อเหนือกว่าเราเยอะแยะแค่นี้ไม่เท่าไหร่หรอก ก็อยากจะฝากกำลังใจถึงหลวงพ่อมาครับ บอกว่าลูกๆก็พยายามอยู่นะครับ
หุยสร้างภาพมากอะน่ารักอะ <laughs> โอเคค่ะ ไม่เราเล่นเนาะเราเล่นเนาะโอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับคนแรกนะคะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์คนต่อไปกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะชื่อพี่อะไรคะ
สวัสดีครับ พี่กิ๊กครับ
พี่กิ๊กอยู่แผนกอะไรเอ่ย
แผนกบรรยากาศแก้วครับ
อ๋อ นี่เมื่อกี้ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
กี้กำลังเช็ดเก้าอี้สาธุชนอยู่ครับ
อืม วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ปลื้มครับ ปลื้มที่ได้รับบุญวันนี้ครับ เป็นบุญใหญ่ครับ ที่จะสร้างอาคารคุณยายหนึ่งไม่มีสองครับ ปลื้มครับ
ฝากบอกอะไรถึงน้องๆไหมคะ
ก็น้องฝากเอาบุญมาฝากน้องๆแล้วกันนะครับผม ถ้าน้องที่ยังไม่มา ถ้าน้องมาแล้วก็ขอให้ปลื้มในบุญวันนี้ครับ บุญใหญ่ในวันนี้ครับ
อ๋อค่ะมาทำบุญกับพี่กิ๊กนะคะสาธุ
ครับผม ครับ อนุโมทนาบุญนะครับสาธุครับ
ค่ะ ดูอีกคนหนึ่งเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อ๋อเช็ดเก้าอี้ครับ
อ๋อเช็ดเก้าอี้เหรอคะโห
ใช่ครับเตรียมงานตอกเสาเข็มครับ
อืม ได้ข่าวว่าเมื่อวานไปหาหมอมา
อ๋อหุ้ยข่าวลือครับ
ข่าวลือเหรอ
ที่จริงก็นั่งสมาธิเอาฮะเออใช่
เอ่อ จริงปะเนี่ยคะ เห็นพาพี่ปอไปด้วย
ไปไหนฮะหาหมอ
ไปไปหาหมอ เอ้ยหรือว่าพี่ปอมั่ว
ไปเองครับไปเองใช่
เอาไปเองเลยเหรอ โอ้ยพี่ปอ <laughs> ไม่ได้ใช่ปะมั่วแล้วใช่ปะไปมาสัมภาษณ์ผู้ประสานงานกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> จะไปไหนคะนี่
เช็ดเก้าอี้ต่อค่ะ
อ๋อ นึกว่าจะหนีหนูไปไหน <laughs> อ๋อ ก็รู้สึกวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อ ปลื้มค่ะ งานเป็นงานบุญใหญ่อีกงานหนึ่งค่ะ แล้วก็เป็นบ้านในอนาคตค่ะ
ของพี่นนท์
<laughs>
<laughs> อ๋อ
ค่ะ
โอเคค่ะโมทนาบุญกับพี่นนท์นะคะสาธุ
สาธุค่ะ
วันนี้น้องมาเท่าไหร่คะนี่
วันนี้น้องมา
เป็นแสน
เป็นแสนค่ะ แสนปลื้มเลย <laughs> อสพอีกเพียบค่ะ
<laughs> แสนปลื้มเลยนะคะ <laughs>
อาสาสมัครล้นหลามวันนี้
นั่นล่ะ
ตั้งใจมาเตรียมบุญกันเต็มที่ค่ะ
ค่ะ <laughs> อ่ะโมทนาบุญอีกรอบนะคะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ
มาสัมภาษณ์คนต่อไปกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห
<laughs> หันหน้ามาหน่อยค่ะ
สวัส สวัสดีครับ
ทำนี่ทำอะไรวิหล่อเนี่ยวันเนี้ย
ฮะ
หล่อเต็มที่
ครับ <laughs>
<laughs> ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
เอาจริงเหรอ
เอาจริงดิเนี่ย
อ๋อเช็ดเก้าอี้ครับ
อ
อื
๋
มเดี๋ยวสาธารณชนจะมาตอนสี่โมงเย็นต้องรีบเช็ดครับ
อนี่ โอ้เก่งอะเนี่ย
ต้องรีบไปเช็ดครับ
<laughs> เอ้ยอย่าเพิ่งดียังไม่เสร็จเลย เออ นี่นะคะจบไปแล้วนะคะอีกคนนึงเขาไม่ยอมเล่นกับหนูเลย ต่อไปนะคะ เป็นชายหนุ่มสุดหล่อนะคะ ของกองนะคะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> ค่ะมองกล้องนิดนึงนะคะ
เขินเขินจังเลย
ค่ะทำ เขินเหรอเอ้ยทำอะไรอยู่คะนี่
อ่าเช็ดเก้าอี้ครับ
โอ้ก็รู้สึกยังไงบ้างคะกับวันนี้
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นได้ออกกล้องเหรอ
ครับ ใช่ครับ <laughs>
<laughs> เมื่อกี้บอกบอกว่าเป็นสุดหล่อของกอง
ครับครับมีหล่อกว่านี้อีกครับ
อ๋อ
แต่ เขินจังเลยอ่ะ <laughs> ไม่กล้าตอบ
<laughs> มีอะไรจะบอกน้องๆที่ไม่ได้มาวันนี้ไหมคะ
โอ้โห
โอ้
โอ้ไม่ได้มาแล้ว งานหน้านะครับ เพราะว่า ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่รู้จะตอบอะไร
<laughs> โอเคค่ะโมทนาบุญกับพี่ปูด้วยนะคะ สาธุ <laughs> ไม่รู้ค่ะ
ร้อนแรงมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยความหนา ถูกแหลมคม ทิ่มแทง จนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มตรงที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางแต่ที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย ความเดียวดายในคืนเหน็บหนาว แงนมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงจริงที่ทางยาวไกลกร่อนหัวใจ ก็ภาวนากับความมืดมิดขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เติมพลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางและที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึง
ค่ะสำหรับงานบุญวันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะอาสาสมัครก็รับบุญอย่างเต็มที่เต็มกำลังเลยนะคะก็
ใครไม่เก็บขอให้ ขอให้มาช่วยกันเก็บนะครับเก็บแล้วรวยนะครับ
พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะก็อนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยนะคะ
บุญของเราทั้งสิ้นเลยนะครับซ้ายขวาหน้าหลังมีแต่รอยยิ้ม
สา ธ
ที่เราฝึกฝนก็คือ
ุ